ภูมิปัญญาทอผ้าพื้นบ้านปรับปรุงพัฒนาลวดลายสีสันเข้ากับรสนิยมส่งเสริมรายได้สู่ท้องถิ่น กลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ศรีอุบลหมู่ที่ 8 ตำบลนิคมทุ่งโพทะเล อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร ใช้เวลาว่างหลังจากการเข้าไร่ทำการเกษตร มารวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ศรีอุบล เป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ รวมทั้งหารายได้เสริมให้กับครอบครัว นางประสินเชื้อนนท์ประธานกลุ่มกล่าวว่ากลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ศรีอุบลได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2534 ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 20 คน ส่วนใหญ่จะใช้เวลาว่างหลังจากเลิกทำไร่ ทำนาทำสวนมาทอผ้ากัน เพื่อหารายได้เสริมให้แก่ครอบครัว ซึ่งลายผ้าที่ทางกลุ่มทอกันเป็นประจำ จะมีลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ลายศิลาล้อมเพชร และลายโบราณ ในส่วนของราคาขายจะมีราคาแตกต่างกันไปเช่นผ้าถุงขายในราคาผืนละ 600 บาท ผ้าขาวม้าผืนละ 160 บาท ผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติราคาผืนละ 300 บาท และนอกจากนี้ทางกลุ่มยังมีผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆขายด้วย แม้ในปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้จะส่งผลทำให้ทางกลุ่มมีรายได้ลดลงกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาแต่ก็ยังพอมีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนอยู่เป็นประจำ ทำให้พอมีรายได้เข้ามาเสริมในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของสมาชิกภายในกลุ่ม สำหรับท่านที่สนใจต้องการสั่งซื้อ สามารถเดินทางมาเลือกซื้อได้ที่ กลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ศรีอุบลเบอร์โทร 0973521535 และทางเฟซบุ๊กกลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ศรีอุบล
กลุ่มนี้ เป็นกลุ่มทอผ้ามีชื่อว่ากลุ่มทอผ้าบ้านใหม่ศรีอุบลค่ะ แล้วก็จัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2534 ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้สมาชิกทั้งหมดประมาณ 20 กว่าคนค่ะ ลายผ้าที่มีความภาคภูมิใจก็คือลายขอพระราชทาน เขาเรียกว่าลายขอเจ้าฟ้าค่ะเพราะว่าช่วงนี้จะมีหน่วยงานจากภาครัฐหน่วยงานของส่วนราชการมาสั่งทำกันเยอะค่ะก็ช่วงนี้ก็จะเป็น แบบว่ามีช่วงนี้คุณแม่ก็จะมีรายได้ช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
จุดเด่นของลวดลายเขาเป็นยังไงครับ
จุดเด่นของลวดลายก็จะเป็นตัวเอสค่ะเขาเรียกตัวขอตัวเอสแล้วก็มี ไอ้ตรงเชิงข้างล่าง ก็จะมีหัวใจ3แถวค่ะ แล้วก็ตัวเอสก็จะตัวเอสข้างบนจะมี10แถว
เป็นลาย
นอกจากนั้นยังมีลายของกำแพงเพชรไหมครับ
ค่ะ
เป็น
แล้วก็มี ลายของ ลายประจำจังหวัดกำแพงเพชรมีลายศิลาล้อมเพชรเป็นความร่วมมือระหว่างวัฒนธรรมจังหวัดกับ ราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ
ครับโดยเอกลักษณ์ของ เสื้อผ้าที่กลุ่มหมู่8เนี่ยเพราะว่ากลุ่มแม่บ้านส่วนใหญ่เป็นชาวไทยอีสาน เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ลายบางทีมันจะมีกลิ่นไอของทางอีสานนิดๆนะฮะเช่นมีลายขีดคล้ายๆเสริมๆกันอยู่ นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มคนอีสานมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตได้ฝาก สื่อมวลชนด้วยนะครับว่า ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้กลุ่มหมู่8ของเราไม่ได้นำเสื้อผ้าไปจัดแสดงที่ไหน ไม่ได้ไปออกบูธที่ไหนไม่ได้นี่ที่ไหนก็ ตอนนี้ก็ประจำการกันอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้นขอฝากว่าใครอยากได้ผ้าสวยๆเสื้อผ้าสวยๆตัดเย็บแล้วหรือว่าผ้าเป็นผืนเลยจะเอาไปตัดเย็บเองก็มาที่นี่เลย แม่บ้านบอกว่าจะได้ราคาพิเศษ นะครับราคาพิเศษเลยนะฮะที่กลุ่มแม่บ้านหมู่8บ้านใหม่ศรีอุบล ตำบลนิคมทุ่งโพทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ